เอ๊ะสวัสดีครับคุณสวยคนสวยจะไปไหนล่ะครับให้ผมไปส่งไหมครับไม่ว่าคนสวยจะไปที่ไหนส่วนไหนของโลกใบนี้เนี่ยผมสามารถไปส่งได้ทั้งนั้นแหละครับคนสวยคนสวยขึ้นมาเลยครับ
สวัสดีครับคนสวยไม่ทราบว่าจะให้ผมไปส่งที่ไหนดีครับ
ไปตลาดดอยวาวเท่าไหร่คะ
ตลาดในวาวหนึ่งร้อยบาทครับ
<coughs> ผมเก้าสิบเก้าบาทครับถ้าคนสวยจะไปเนี่ยขึ้นรถมาได้เลยนะครับคนสวยขึ้นรถปุ๊บผมออกปัดเลยครับขึ้นมาเลยครับ
นี่ทำไมเขาถึงถูกกว่าคุณตั้งบาทนึงอะ
อ๋อ <coughs> ผมต้องบอกให้คนสวยรู้ก่อนนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์นำเข้าจากต่างประเทศเครื่องยนต์สี่จังหวะระบบระบายความร้อนระบบเดียวกับรถบิ๊กไบค์มาพร้อมกับเบาะหนังแท้แล้วก็มีโช้คอัพไฮดรอลิกที่มีความยืดหยุ่นภายในตัวรับรองว่าลูกค้าจะได้รับประสบการณ์การโดยสารที่สะดวกและสบายอย่างยิ่งเลยครับ
<coughs> รถผมเนี่ยถูกกว่าก็จริงนะครับแต่ค่าโดยสารของผมก็ถูกกว่าเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสวยจะไปเนี่ยขึ้นรถได้เลยครับผมไม่พูดเยอะครับเจ็บคอนะฮะผมพูด รถเทอร์โบนู่นนั่นนี่ผมไม่พูดเยอะครับอืม
เฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอะอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะงั้นฉันไปกับพี่จมูกโตแล้วกัน
เออคนสวยครับจะไปไหนเหรอครับ
อ๋อ ไปตลาดนายบุญยืนนะคะ
โอเคครับเชิญขึ้นรถได้เลยครับ เอ้า แล้วนี่มึงทำไมยังไม่ไปอีกวะเบส
จะไปได้ไงวะไอ้โจ๊กก็ลูกค้ายังไม่เต็มรถกูเลย รถกูเนี่ยบรรจุได้สี่ห้าคนเลยนะเว้ยเออ
เออเท่าไหร่ล่ะคะพี่
อ๋อตลาดนายบุญยืนแปดสิบบาทครับ
ผมเก็บห้าสิบพอครับ
จะบ้าเหรอวะไอ้เบนซ์ตลาดนายบุญยืนนะเว้ยห้าสิบบาทมันก็จะไปอีกเหรอ
ก็ต้องไปด้วยโจ๊กกูมีลูกค้าแล้วคนหนึ่งอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะตลาดนายบุญยืนกับตลาดดอยวาวมันอยู่ใกล้ๆกันมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะ มาเลยครับห้าสิบบาทครับ
โอ้ย
งั้นฉันไปกับพี่จมูกบวมคนนี้แล้วกัน <laughs> อ้าวพี่ยางรถพี่แบนน่ะ
ฮะยางแบน โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับยางแบนแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับขึ้นรถมาได้เลยครับยังไงก็ไปได้
นี่นี่นี่เบนซ์ยางแบนมึงจะไปส่งเขายังไงวะว่ามึงให้กูไปส่งเขาดีกว่านะครับ
เฮ้ย กูบอกไว้ตรงนี้เลยเลยว่าไม่มีทางนะเออคุณลูกค้าสองคนรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมยางลมแป๊บนึงนะเออเชิญลงก่อนครับเชิญลงก่อนแป๊บนึง รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเติมยางรถก่อน เฮ้ย
พอได้แล้วมั้งไอ้เบนซ์ยางรถมึงก็แบนเนี่ยแถมรถมึงก็สตาร์ทไม่ติดอีกมึงจะไปส่งเขายังไงวะเนี่ยฮะ เออคนสวยทั้งสองคนเลยครับเชิญขึ้นรถผมเลยครับเดี๋ยวผมไปส่งเอง
นี่ไอ้แหลม นี่เป็นแผนมึงใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้แหลม
กูไม่รู้
นี่เป็นแผนของมึงใช่ไหม
ไปแล้วนะครับ
มึงตั้งใจทำให้กูยางแบนใช่ไหมไอ้แหลม แม่ ไม่ใช่แผนมึงและแผนใครวะไอ้แหลมเคียวเซียมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะเว้ยเนี่ยมันเป็นครั้งแรกเลยมาอยู่กับมึงเนี่ยมึงต้องเป็นแผนมึงแน่ๆเลยโอ้โห